วันนี้หลวงปู่เดินออกมาด้าน หน้าวัด ถนนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นท้องทุ่งนา ตอนนี้ ใกล้จะถึงหน้าทำนากันแล้ว เนื่องจากมีฝนตกลงมา ก็เห็นมีชาวนา มาเตรียมไถที่ไถนา การทำนาก็เป็นอาชีพ ของเกษตรกรที่มีมาแต่โบราณกาล ชาวนาไทยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ท้องทุ่งนาหน้าพุทธสถานวัดโป่งชัย ซึ่งบริเวณนี้แต่เดิมแต่ก่อนนู้น เมื่อหลายร้อยปีก่อน บริเวณนี้เป็นชุมชน ด้านทุ่งนาที่ เห็นชาวนากำลัง ขุดดินอยู่นั้น แต่เดิมก่อนนู้นเป็นพื้นที่ของโรงเรียน ชื่อว่าโรงเรียนบ้านโป่ง ด้านทางเหนือวัดก็เป็นชุมชนหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านแป้น บ้านโป่งเหนือ ด้านทิศใต้ของวัดก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าบ้านโป่งใต้ วัดโป่งชัยเป็นวัดที่อยู่ท่ามกลาง ชุมชน เป็นวัดดั้งเดิมเก่าแก่โบราณกาลอายุหลายร้อยปี ครับ ที่ต้องปล่อย รกร้างเป็นวัดร้างไปนั้นเนื่องจากว่า บริเวณนี้เป็นที่ลุ่มต่ำ ลุ่มต่ำ เวลาสร้างเขื่อน สร้างเขื่อนขึ้นมากักเก็บน้ำบริเวณนี้ก็เป็นน้ำเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนทำให้น้ำท่วม ชื่อว่าเขื่อนกิ่วลม กั้นระหว่างอำเภอแจ้ห่ม แม่น้ำวังอำเภอแจ้ห่ม กับอำเภอเมืองลำปาง จะมีน้ำท่วมอยู่เป็นประจำทุกปี จนกระทั่ง มีความเห็นตรงกันหน่วยงานราชการก็ได้ ให้ชาวบ้านวัดโรงเรียน อพยพไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำวังซึ่งเป็นที่สูงกว่าที่นี้ ชื่อว่าว่าชื่อว่าบ้านแป้น จนกระทั่งถึงปัจจุบันจึงทำให้บริเวณวัดโป่งชัยแห่งนี้เป็นวัดที่รกร้าง มานานนับร้อยปี จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่ ที่ผ่านมาก็มีถ้าน้ำมากน้ำก็จะท่วม แต่ถ้าระบายบริหารน้ำ ของเขื่อนจัดการได้ดีน้ำก็ อาจจะไม่มากนัก แต่ถ้าปีไหนน้ำฝนตกลงมามาก ก็ทำให้น้ำท่วม เช่นกัน ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ ครับตอนนี้ เวลาก็ใกล้ค่ำแต่ว่ายังมีแสงแดดอยู่ ชาวบ้านชาวนาชาวสวนชาวไร่ <laughs> ก็จะมา เตรียมแปลงเตรียมนาที่จะทำนา ในโอกาสที่ ฝนจะมานี้ การทำนาเป็นอาชีพที่ มีมานาน ก็ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆเนาะ ทำก็ยากพื้นที่ก็ใหญ่กว้างใหญ่ บางบ้านบางครัวเรือนก็มีหลายสิบไร่ อย่างชุมชนนี้จะเห็นมี กำลังขุดดินอยู่นั้นคนเดียว เนื่องจากครอบครัวนี้ที่ทราบมาก็มี ไม่มีพ่อบ้านพ่อบ้านได้เสียไปแล้ว มีเพียงแม่บ้านแม่บ้านคือท่านที่กำลังที่กำลังขุดอยู่นี้ แล้วก็ลูกๆลูกๆก็เป็นลูกลูกผู้หญิงก็ ไปเรียนหนังสือทำงานอยู่ในเมือง ก็ไม่ได้กลับมา ทำอาชีพเหมือนอย่างแม่ ซึ่งปัจจุบันนี้อาชีพที่ ทำเหมือนกับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเหมือนกับพ่อแม่นั้น เด็กปัจจุบันคนรุ่นใหม่นี้ก็จะไม่ทำกันแล้ว ก็จะไปหางานทำ ในโรงงานอุตสาหกรรมหรืองานในชุมชนเมืองในร้านค้า ห้างร้านต่างๆจนทำให้ที่นา ว่างเปล่า ก็มี บางบ้านก็ไม่ได้ทำให้เขาเช่าทำบ้างทำแบ่งกันบ้าง เพราะเนื่องจากว่าทำแล้วทำไม่ไหวอายุมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่ทำไหวก็ยังทำอยู่ ส่วนคนที่ทำไม่ไหวก็แบ่งให้ผู้อื่นทำ ทำแบ่งกันเอาเหมียวเหมียวตามมาทำไมครับเหมียวเหมียวนี่ บุญไม่ใช่นี่ทองอ่อน ศรีสุดา
มาโดยหมด
มาหมด โยมพี่ทำขุดดินอยู่ของนี้คนเดียว ถามหน่อยครับทำนากี่แปลงตอนนี้ครับ ทำนา
หกแปลง
หกแปลงหกแปลงนี้พื้นที่กี่ไร่แปลง หกแปลง
ไร่กว่า
ไร่กว่าเนาะ ทำ
หกแปลงเจ็ดแปลงคุณเห็นแปลง
เจ็ดแปลงนั้นแปลง
ประมาณไร่กับสามงาน
อ่าแล้วเป็นผู้หญิงทำคนเดียวไม่เหนื่อยฮะ
สุดยอด
สุดยอด <laughs> ผู้หญิงทำคนเดียว ซึ่งก็เป็นโยม อยู่ในหมู่บ้านนี้บ้านโป่งชัยก็ขยัน ช่วยงานวัดเป็นประจำทุกปีก็มาช่วยงานงานทุกงานก็มาช่วยตลอด พื้นที่นาก็อยู่ตรงข้ามกับวัดนี่ฟังทางนี้ครับ แต่เดิมบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ของโรงเรียนสมัยก่อนโอ้นานแล้ว ครับปัจจุบันนี้ คนที่จะเข้าไร่เข้านาคนรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยมีแล้วไปทำงาน จากที่อื่นกันหมด ก็เหลือเพียงแต่ผู้ที่ยังมีพอมีก็อยู่ในวัยที่ วัยสูงวัยแล้วแต่ถ้าหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปแล้วก็ทำไม่ไหวก็ต้อง แบ่งให้คนอื่นทำ ตอนนี้คน ทำนาทำงานหนักๆแบบนี้มีน้อย ครับสำหรับโยมนี่ก็ เป็นผู้ที่ สู้สู้งานสู้การสู้ชีวิต เป็นเกษตรกรชาวบ้านโป่งชัยเนี่ยอยู่ที่นาอยู่ติดกับวัดนี่ ช่วยงานวัดมาตลอดทุกงานที่มาก็จะช่วยงานวัดตลอด
ขายไงว่าตู้เอาวะ ตอนนี้น้ำมันจะมาตู้ ถุง ถุงกับน้ำไหลผ่านเนี่ยมั้ง น่าจะมารบกวนน้ำพวกน้อยเด้อ
ครับสำหรับ เกษตรกรท่านนี้ก็ไม่ใช่อายุน้อยๆนะครับอายุหกสิบกว่าแล้ว หกสิบกว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ทำทำงานได้
จะลงเพจเด้อ
ครับก็เดี๋ยว งานก็จะถึงวันที่สามนี้แล้วจะมีงาน วางศิลาฤกษ์
มาทีอะ
ที่สามวันวิสาขบูชา แต่โยมก็ได้มาช่วยกันตรงนี้นะเพราะอยู่ใกล้กันนี่เนาะครับ วัดช่วยบ้านบ้านช่วยวัดพึ่งพาอาศัยกันไป ทำไว้ก็เพื่อชุมชนเพื่ออนาคตของลูกหลานต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้นำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดู ชีวิตต้องสู้ของชาวนาไทย ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเถิด